อ่ะตอนนี้เราก็มาถึงเลเวล10แล้วนะ เราเล่นมาโอ้ผ่านสนุกอยู่นะ เราเล่นมาถึงเลเวล10แล้ว มันก็จะมีอะไรขึ้นมากมายนะ มันจะมีขึ้นให้นี่จำนวนเงินมากขึ้นได้อมยิ้ม 25 อันเนี่ยอมยิ้มที่เราได้มา 25 อันนะอมยิ้ม อมยิ้มได้มา 25 อันแล้ว แล้วก็เราก็สามารถอัปเกรดอุปกรณ์ได้นะแต่อุปกรณ์เนี่ยมันต้องใช้อมยิ้มช่วยด้วยนะเอาการอัปเกรดนะ ถือว่าดีเลยนะนี่นะ โอเคก็จะประมาณนี้จริงๆเนี่ยผมอัดตั้งแต่เลเวลตั้งแต่ด่าน2นะแต่ว่า มันหลุดนะ ตรงที่อัดมันหลุดก็เลยเซ็งนะ เสียงมัน <laughs> บดบังเสียงเราตอนอัดนะ ก็จะประมาณนี้สำหรับเลเวล10นะตอนอมยิ้มเรามี25อันแล้วตอนนี้นะ